ถ้าใครอยากให้กรอบ ลงไปแล้วขึ้นเลย แต่ถ้าใครอยากให้แบบกินแล้วละลายในปาก ตุ๋นไปสักพักหนึ่งค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกับวารุตาอีกแล้วนะคะ มีหลายๆคำถามถามเกี่ยวกับเรื่องของผักบุ้งฝรั่ง ผักบุ้งฝรั่งเหมือนกับ หน่อไม้ฝรั่งไหม เอาอะไรเอามาทำอะไรทาน คือหลายๆคำถามมากเกี่ยวกับผักบุ้งฝรั่งนะคะ ผักบุ้งฝรั่งก็เปรียบเสมือนผักตัวหนึ่งค่ะ เอามาลวกจิ้มน้ำพริก เอามาแกงส้มแกงเทโพ หรือว่าเราจะเอามาผัดก็ได้ค่ะ ซึ่งวรุตาให้เหมือนกับว่าเขาคือผักตัวหนึ่ง แล้วบางท่านบอกว่ามันต้องปอกไหมหรือไม่ต้องปอกค่ะ
เดินไปบนเส้นทางชีวิตก้าวไปตามแนวคิด ด้วยความเชื่อมั่น พ่อเราเคยสอน ไว้วันวานตั้งอยู่บนพื้นฐาน พึ่งพาตนเอง ขับกล่อมบรรเลง เพลงชีวิตเรา เรามีป่าเป็นของเราเอง ธรรมชาติร้องเพลงตามสายลมผ่าน ปลูกผักสวนครัวรอบบ้าน องุ่นเบ่งบาน เบอร์รี่มีมากมาย อิ่มเอมหัวใจ ฟ้าวันใหม่กับ
ผักบุ้งฝรั่งห้ามทานสดนะคะ เดี๋ยวเราไปแกงด้วยกันวันนี้วรุตาจะเอามาทำแกงส้มค่ะ
ชีวิตพอเพียง คือชีวิตง่ายๆ ของวารุตา ขวดพลาสติกมากมาย ขวดแก้วใสๆใบนั้นมีราคา มิตรภาพริมทาง ไม่เคยอ้างว้าง มีรอยยิ้มพิมพ์ใจ บอกกับตัวเองเรื่อยไป เราใช้ ธรรมะสอนตน แสงแดด ดอกไม้สายน้ำก็งดงามด้วยธรรมชาติสร้าง ชีวิตบนเส้นทางสายกลาง มีเพื่อนเคียงข้าง ชื่อพึ่งพาตนเอง ชีวิตจึงบรรเลง บทเพลง ชื่อความพอเพียง ร้องเพลงสุดเสียง บทเพลงพอเพียง ของวารุตา ขวดพลาสติกมากมาย ขวดแก้วใสๆใบนั้นมีราคา มิตรภาพริมทาง ไม่เคยอ้างว้างมีรอยยิ้มพิมพ์ใจ บอกกับตัวเองเรื่อยไป เราใช้ ธรรมะสอนตน แสงแดด ดอกไม้สายน้ำ ก็งดงามด้วยธรรมชาติสร้าง ชีวิต บนทางสายกลางมีเพื่อนเคียงข้างชื่อพึ่งพาตนเอง ชีวิตจึงบรรเลง บทเพลงชื่อความพอเพียง ร้องเพลงสุดเสียง บทเพลงพอเพียง ของวารุตา
ทุกคนจะเห็นกันแล้วนะคะว่าผักบุ้งฝรั่ง มาทำอะไรทานได้บ้าง วรุตาย้ำอีกทีนี่คือก่อนปอก นี่คือหลังปอก ตอนที่เราปอกมาแล้วนะคะก็จะมีเมือกนิดๆเราต้องเอาไปล้างออกให้หมดเลยนะคะ แล้วก็เมื่อเราผ่านการลวกก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็มี บางท่านนะคะบอกว่าเอาไปจิ้มน้ำพริกไหมได้ไหม วันนี้วรุตาจะพาจิ้มน้ำพริกให้ดูค่ะ แล้วก็ต้องขอบคุณน้ำพริกนรกแมงดาจากพี่แหม่มด้วยนะคะ ที่ มีความเมตตาให้น้ำพริกวรุตามาหลายแพ็คทีเดียวเลยค่ะ วันนี้เราจะมาจิ้มกับ น้ำพริกนรกแมงดา กรอบ อร่อยมาก หน่อไม้ฝรั่งนี่นะ เอ้ย ผักบุ้งฝรั่งนี่นะคะ วรุตาชอบสลับผักบุ้งฝรั่งหน่อไม้ฝรั่งอยู่เรื่อยเลย ถ้าตอนเขาเป็นเล็กๆแบบนี้นะคะ เขาจะยังไม่ค่อยเปรี้ยวสักเท่าไหร่ แต่เขาจะมี คือไม่เปรี้ยวเยอะ แต่ก็ยังมีความเปรี้ยว แล้วเวลาเราลวกเขานะคะ อย่าลวกนาน เพราะว่าเขาจะเปื่อยยุ่ย เลือกไอ้ลวกพอให้สีเขาเปลี่ยน แค่นั้นความกรอบก็ยังคงมีอยู่ค่ะ น้ำพริกอร่อยมาก ขอบคุณพี่แหม่มอีกครั้งค่ะ ได้ยินเสียงไหมคะ กรอบ มาดูอันนี้แบบที่เป็นบ้องแบบตันๆ นี่ค่ะ เหมือนกับ คือกรอบเหมือนกับแตงกวา แต่อาจจะเปรี้ยวนิดๆเหมือนกับอะไรบ้านเราวรุตานึกไม่ออกค่ะ อร่อยมาก แนะนำรีบไปเสียนะคะ ก่อนที่เขาจะโตกว่านี้เราต้องกินยอด อวบๆแบบนี้ คือเขาโตอีกหน่อยเราก็ทานได้ค่ะ หักโป๊ะหักโป๊ะ มา ทานแกงส้มของวารุตา หูยหอมมาก แล้วอีกทีนะคะ เวลาเราตัดเป็นบ้องอย่าหั่นเป็นบ้องสั้นๆนะคะ เดี๋ยวเขาจะเละค่ะ เอาแค่พอคำแบบนี้ นี่ค่ะ ถ้าใครอยากให้กรอบ ลงไปแล้วขึ้นเลย แต่ถ้าใครอยากให้แบบกินแล้วละลายในปาก ตุ๋นไปสักพักหนึ่งค่ะ โหย คือแบบ คือละลายในปากเลยค่ะ อร่อยมาก ผักบุ้งฝรั่ง อร่อย คือวารุตาต้มแป๊บเดียวคือ ไม่เละ แต่ยังคงมีความกรอบอยู่ นี่ เสียดายไม่มีข้าวกิน วารุตาไม่ได้หุงข้าว แกงส้มร้อนๆ มีปลาทอด ข้างๆนะ เป็นอะไรที่สุดยอดมากๆเลยค่ะ สำหรับผักบุ้งฝรั่ง วันนี้วารุตาได้มา ตอบคำถามแล้วนะคะว่า ผักตัวนี้ทำอะไรกินได้บ้าง เขาเปรียบเสมือนผักตัวหนึ่งค่ะ แล้วก็ก่อนที่เราจะนำมา ทำอาหารนะคะ ให้ปอกเป็นแบบนี้เสียก่อน เพราะว่าถ้าเราไม่ปอก ก็เปรียบเสมือนกับเรากินมะรุมนะคะ คือเปลือกเขาจะแข็ง แต่สำหรับใครที่ชอบนะคะ ก็สามารถ ทานแบบนั้นได้ แต่วรุตาชอบเอาเปลือกเขาออกค่ะ เวลาเราทานไปแล้ว มันจะได้แบบ โล่งคอโล่งคอ แก่แล้วแก่แล้ว แล้วก็ผักตัวนี้นะคะ เราสามารถทาน สามารถเก็บทานได้ตั้งแต่เล็กๆขนาดนี้จนถึงเขาสูงประมาณขนาดนี้ ถ้าเกิดว่าใบเขาเริ่มเขียวแล้วนะคะ ก็ไม่สามารถที่จะเก็บมารับประทานได้ ก็ตอนนั้นเหมือนกับเขาแก่เกินไปแล้วเนื้อของเขานี่ก็จะเริ่มลดน้อยถอยลงไป มันจะกลายมาเป็นบ้องลำไผ่แทน ก็แนะนำนะคะ รีบไปค่ะ เพราะว่าตอนนี้เขากำลังแตกหน่อกันระนาวไปเลยค่ะ ก็สำหรับใครที่ยังไม่เข้าใจหรือยังมีข้อสงสัยเกี่ยวกับผักบุ้งฝรั่งก็เขียนใต้คลิปมาได้นะคะ แต่อย่าลืมนะคะว่าผักตัวนี้ ปีหนึ่งมีแค่ครั้งเดียวแล้วอร่อยมากๆ เก็บไปแล้วก็ปอกแล้วก็เก็บเข้าช่องฟรีซไว้สำหรับให้เราได้มีกินทั้งปีเลยค่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ผักตัวนี้เขาแก้มะเร็งแล้วก็ต้านทานโรคอัลไซเมอร์ด้วยนะคะ เป็นผักอีกตัวหนึ่งที่วรุตาแนะนำค่ะ ก็สำหรับวันนี้วรุตาก็ต้องขอตัวไปกินผักบุ้งฝรั่งต่อนะคะ อย่าลืมดูแลสุขภาพกายสุขภาพใจสุขภาพเงินกันด้วยนะคะ แล้วก็ หวังสิ่งใดที่เป็นโดยชอบประกอบด้วยธรรมก็ขอให้สิ่งนั้น จงสำเร็จในปัจจุบันด้วยค่ะ เดี๋ยวเจอกับวรุตาในคลิปหน้าสวัสดีสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย